ยืนอย่างมั่นคง มีจอมยุทธผู้หนึ่ง เขาเป็นคนที่มีวรยุทธ์สูงส่ง แต่กลับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เพื่อนของเขาจึงถามว่า
ท่านมีวรยุทธ์สูงส่งเพียงนี้เหตุใดมิไปรับราชการหากรับราชการข้าว่าป่านนี้ท่านคงได้เป็นใหญ่เป็นโตไปตั้งนานแล้วข้าเองก็เคยคิดเช่นนั้นเช่นกันแต่เมื่อได้สัมผัสกับแวดวงราชการข้าจึงรู้ว่าที่นั่นไม่ได้เหมาะกับข้าท่านไม่เสียดายโอกาสหรอกหรือไม่เลยคนเราไม่จำเป็นต้องยืนสูงหรอกสำคัญคือยืนได้อย่างมั่นคงและมิล้มเป็นพอก็ถูกของท่าน
บ้าบอ มีชายคนหนึ่งเขาเป็นคนที่ชอบคิดโครงการที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต แต่คนส่วนใหญ่เมื่อได้ฟังโครงการของเขาแล้ว มักจะหาว่าเขาเพ้อฝัน หรือว่าเขาบ้า
ท่านลุงข้าเห็นว่าเดี๋ยวนี้คนชอบกินอาหารฝรั่งข้าว่าข้าไปเรียนทำอาหารฝรั่งและมาเปิดร้านอาหารฝรั่งขายดีไหมเพ้อเจ้อนะเจ้านี่ขายอาหารแบบเดิมก็ดีอยู่แล้ว นี่เพื่อนข้าว่าหมู่นี้ขายของไม่ค่อยดีเลยข้าว่าจะยอมขาดทุนแจกของดึงดูดลูกค้าเพื่อดึงลูกค้าใหม่หน่อยดีไหมคิดบ้าๆนะเจ้านี่ขายขาดทุนใครเขาจะทำกัน
ชายหนุ่มรู้สึกท้อใจจึงไปปรึกษากับเศรษฐีผู้หนึ่ง เศรษฐีจึงบอกให้เขาเข้าใจว่า
เป็นเรื่องธรรมดาที่คนที่มีความคิดแปลกใหม่จะถูกหาว่าเป็นคนบ้าแต่เมื่อไรคนบ้าทำความคิดนั้นให้สำเร็จได้เขาก็จะเรียกคนบ้านั้นว่าเป็นผู้เยี่ยมยุทธ
ชายหนุ่มเมื่อได้ฟังเขาก็มีกำลังใจขึ้นมาทันที ปลูกต้นไม้ เด็กชายคนหนึ่งเห็นชาวบ้านกำลังปลูกต้นไม้จึงได้เข้าไปถามด้วยความสงสัย พี่ชายพวกท่านทำอะไร
พวกข้าปลูกต้นไม้เอาไว้ตัดขายน่ะ
แล้วอีกกี่ปีถึงตัดขายได้ล่ะ
ก็สัก10 ปีเห็นจะได้
โอ้โห นานขนาดนั้นพวกท่านยังจะปลูกกันอยู่หรือ และแล้ว10 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก เด็กชายเติบโตเป็นชายหนุ่ม เขาได้เดินผ่านชาวบ้านที่กำลังตัดต้นไม้ไปขาย
พี่ชายพวกท่านตัดต้นไม้ไปขายได้แล้วอย่างนั้นหรือใช่แล้วข้าจะได้สบายเสียทีเสียดายนะหากเมื่อ10 ปีก่อนข้าปลูกต้นไม้ไว้อย่างพวกท่านวันนี้ข้าก็คงสบายมีเงินใช้ไปแล้วข้าอยากย้อนวันเวลากลับไปได้จังฮ่าข้าก็เคยคิดอย่างเจ้าเจ้ารู้ไหมเจ้าวันนี้ก็เหมือนดังข้าได้ย้อนวันเวลากลับไปเมื่อ10 ปีก่อนเปียบเลย
ปล่อยผ่าน มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาเป็นลูกของเศรษฐี พ่อของเด็กชายตามใจอยากซื้ออะไรก็ซื้อให้ เขาจึงชอบซื้อสิ่งต่างๆมากมาย วันหนึ่งเด็กชายอยากได้ตุ๊กตาที่เป็นชุด5ตัว แต่เขามีอยู่เพียง4ตัว เขาจึงพยายามให้คนไปเสาะหา แต่หาอย่างไรก็ไม่พบ เขาจึงเสียใจมาก พ่อของเด็กชายเห็นเด็กชายนั่งเศร้าจึงเข้ามาเอ่ยถามว่า
เหตุใดเจ้าจึงนั่งเศร้าอยู่หน้าตุ๊กตาเช่นนี้เล่า
ก็ข้ามีตุ๊กตามิครบนะสิครับ
เหตุใดจะต้องมีให้ครบทุกตัวด้วยเล่า
ก็มันจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะสิครับ พ่อของเด็กชายได้ฟังดังนั้นจึงสอนว่า
รู้ไหมว่าต่อให้เรามีเงินทองมากแค่ไหนก็ไม่มีทางที่จะได้ทุกอย่างที่ปรารถนาได้ทั้งหมดหรอก
เช่นนั้นเราก็จะไม่มีความสุขได้เลยอย่างนั้นหรือ
ความสุขไม่ใช่อยู่ที่การมีครบทุกอย่างแต่อยู่ที่การรู้จักปล่อยผ่านสิ่งที่มิจำเป็นด้วยมิเช่นนั้นก็ยากที่จะมีความสุขได้
เมื่อเด็กชายได้ฟังเขาก็เข้าใจในที่สุด เริ่มต้น มีชายคนหนึ่งเขาอยากทำธุรกิจ แต่โครงการธุรกิจที่เขาวางไว้ต้องใช้เงินทุนสูงมาก จนเขาคิดว่าคงอีกนานกว่าจะได้เดินตามความฝัน เศรษฐีผู้หนึ่งเห็นชายหนุ่มมาปรึกษาหารืออยู่เป็นประจำ แต่ก็ไม่เห็นได้เริ่มลงมือทำตามโครงการที่วางแผนไว้สักที จึงถามว่า
เหตุใดไม่เห็นเจ้าดำเนินการตามโครงการที่วาดฝันไว้เสียทีข้าตั้งใจว่าจะเปิดให้ใหญ่โตไปเลยนะครับไม่อยากเริ่มจากเล็กๆอ้าวแล้วเริ่มจากเล็กๆมันไม่ดีตรงไหนข้าคิดว่าหากเริ่มจากใหญ่โตจะทำให้ก้าวได้เร็วมันก็จริงแต่เริ่มจากเล็กมันก็มีข้อดีคือปัญหามันก็จะน้อยแก้ไขง่ายทำสำเร็จง่ายจึงสนุกหากเจ้าเริ่มจากใหญ่เลยทั้งที่ยังไม่มีประสบการณ์อาจจะรับมือกับปัญหาและความเครียดที่เกิดขึ้นไม่ไหวก็เป็นได้
เมื่อได้รับคำชี้แนะจากเศรษฐี ชายหนุ่มก็เห็นดีด้วย จึงคิดว่าจะเริ่มทำตามความฝันของเขาได้เสียที มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนขี้สงสัย เวลาทำอะไร เขามักจะถามนั่นถามนี่ พ่อของเขาอยู่เป็นประจำ แต่พ่อของเขาก็ตอบคำถามของเด็กชายได้เป็นอย่างดี ท่านพ่อ เหตุใดเวลากินข้าวต้องเอาข้าวใส่จานก่อน
ก็เพราะว่าหากเราเอาใส่ปากเลยมันจะใส่ได้ไม่หมดเคี้ยวไม่ได้นะสิ
ท่านพ่อ แล้วเหตุใดเวลากินข้าวเราต้องเคี้ยวก่อนด้วย
ก็เพราะว่าข้าวมันชิ้นใหญ่หากเราไม่เคี้ยวก่อนจะกลืนไม่ได้นะสิ
ท่านพ่อ แล้วเหตุใดเวลากินข้าวเราต้องกลืนด้วย
ก็เพราะว่าหากเราไม่กลืนมันก็จะไม่อิ่มนะสิ
ท่านพ่อ แล้วเหตุใดเวลากินข้าวเราถึงต้องอิ่มด้วย
ก็เพราะว่าหากเราไม่อิ่มเดี๋ยวจะหิวแล้วก็ต้องกินอีกนะสิ
เข้าใจแล้ว ท่านพ่อเก่งจังเลยครับ
เลี้ยงลูกนี่ไม่ง่ายเลยจริงๆ
นี่พวกท่านว่าอะไรหวานที่สุด
ข้าว่าน่าจะเป็นแตงโมนะเพราะกินแล้วชื่นใจไปครึ่งค่อนวันแต่ข้าว่าอ้อยน่าจะหวานกว่านะเพราะกินทีไรหวานชื่นใจไปทั้งวันเลยเช่นนั้นข้าว่าน้ำตาลน่าจะหวานกว่าเพราะน้ำตาลทำจากอ้อยที่เคี่ยวจนเป็นก้อนกินทีชนิดที่ตื่นขึ้นมาอีกวันยังหวานติดปากอยู่เลยแล้วเจ้าล่ะว่าอย่างไรนั่งเหม่ออะไรอยู่หรือข้ากำลังนึกถึงคำหวานที่หญิงที่ข้าหลงรักพูดเมื่อ3 ปีก่อนอยู่นะสิจนป่านนี้นึกถึงทีไรก็ยังรู้สึกหวานชื่นใจอยู่เลย ครับเยี่ยมมากท่านเศรษฐี ผู้กำกับครับทำอย่างไรดีคนดูเขาเรียกร้องว่าคิดถึงอาจารย์เฉินเมื่อไหร่อาจารย์เฉินจะกลับมาสักทีข้าก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเช่นนั้นข้าว่าเราน่าจะลองไปตามท่านนักพรตที่วัดไม้สูงดูสักหน่อยดีกว่านะครับพวกท่านจะไปหาอาจารย์เฉินอย่างนั้นหรือข้าไปด้วยคนสิ
เมื่อไปถึงวัดไม้สูง พวกท่านมาถึงที่นี่ด้วยเหตุอันใดอย่างนั้นหรือ
อาจารย์เฉินได้โปรดกลับไปเก็บสมุนไพรทั่วยุทธภพช่วยเหลือผู้ทุกข์เข็ญเร็วๆด้วยเถิดคนดูเขาเรียกร้องท่านเศรษฐีท่านช่วยมาพูดหน่อยสิอาจารย์เฉินท่านช่วยอยู่ที่นี่ต่ออีกสักพักเถิดช่วงนี้ข้ากำลังรุ่ง ฝีมือการหั่นอาหารกลางอากาศของท่านกุ๊กเทวดาช่างเยี่ยมยุทธข้าอยากจะขอลองดูมั่งได้หรือไม่ อาจารย์ เหตุใดมิเห็นได้อย่างท่านเลยอ้าวแล้วมีดหายไปไหนแล้วเนี่ย